วัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำกับข้าวเช่นเคยนะคะ วันนี้จะอบปลาจ้ะปลานะคะ ปลาซื้อมาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ ปลานะคะ หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้จะมาอบจ้าในปลาปลาตัวใหญ่ไม่รู้เรียกปลาอะไรนะคะ ปลาตัวใหญ่มากแต่ซื้อมาชิ้นเล็กนิดเดียวนะคะ ซื้อมาเป็นชิ้นนะคะ ก็ให้ก็หั่นเป็นชิ้นๆออกมา จะมาอ่าอบเต้าซี่นะคะ เต้าซี่นะคะ ใส่ปลาลงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาทำวิธีการหมักปลากันเลยนะคะ ก็เนี่ยเลยเจ๋งเลยก็อ่า เต่าซีมันหวานหยีอ่ะเต่าซีมันหวานหยีอย่าหวานหยีละ 嗱วันนี้ จำได้แล้วก็เก่าละโอเค เรามีเต้าซี่นะคะ ใส่เต้าซี่ เต้าซี่โอเค ใส่เข้าไป ใส่เต้าซี่เข้าไปนะคะ ตามด้วยพริกไทยอูจิ้วฟัน ซอสน้ำมันหอย ประมาณสองช้อน ประมาณหนึ่งช้อนพอ โฮเยาตายคอยยักกั้นเกาหลา ซีอิ๊ว ซีอิ๊วก็จะใส่สองช้อน ซีอิ๊วเหลืองกัน น้ำมันงา ใส่น้ำมันงาเข้าไปนะคะ หลอตี้มายาว น้ำมันงา ตามด้วยน้ำตาล ใส่น้ำตาลจักสองช้อนนะคะ หล่อเหลืองกันนะ เหลืองกันทอง โอเค หล่อซิวๆเหย่าใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันพืชเข้าไปเล็กน้อยนะคะ น้ำมันพืช ใส่น้ำมันพืชเข้าไป ฟองซิวๆเหย่าเลย หล่อซิวๆซอกฝัน ใส่แป้งเข้าไปนิดนึงนะคะ ใส่แป้งข้าวโพดหรือแป้งมันก็ได้นิดเดียวนะคะ ใส่นิดเดียวโอเค โอเค ทีนี้เราจะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน โลโลโลเลยอ่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้ก็เข้ากันแล้วก็ประมาณนี้นะคะโอเค เรามาดูเครื่องเลยค่ะ เครื่องของเราก็จะมี กระเทียมโทนทุบ หอมแดงทุบหั่นเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็มีขิงแว่นจ้ะ 有誒蒜頭啦，拍一拍佢，同埋乾蔥拍一拍，仲有薑，仲有蔥芫茜，蔥㗎，ก็จะใส่อันนี้จะใส่สำหรับสุดท้ายนะคะจะใส่อันนี้โรยหน้า สุดท้ายจ้ะ โอเคเรามาทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันเข้าไป ฟองที่เยาเหรอเฮ้ย มันแลจะอยู่ไห่เฟยซิวๆกันละ 落太少油咧，佢就會燶噶啦，就唔靚嘅，就唔啲就唔滑噶啦吓。OK，ให้咁上下。ถ้าใส่น้ำมันน้อยเกินไปมันก็จะติดกระทะนะคะ มันจะไม่สวยนะคะ โอเค เราใส่เครื่องเข้าไป หอม กระเทียม ขิง ใส่ลงไป เปล่าเพิ่มเคย ผัดให้เหลืองเลยนะคะ โอเค เหลืองดีแล้วนะคะ เกลี่ยไว้ด้านข้างจ้ะ ใช้กระทะแบนนะคะ เราจะเสิร์ฟทั้งกระทะเลยจ้ะ แซงวออ่ะแซงวออ่าเฮชอยอ่ะแซงวอกะอ่ะสายปัดกะละก็หมายถึงอยู่อย่าสารกันละ พอที่ยีเราเฮยใส่ปลาเข้าไป ซอสก็จะใส่ลงไปนะคะ ซอสนะคะ ใส่ลงไปราดลงไปเลยจ้า หลำก็ที่จับเหรอเฮ้ย หลำจับเหรอเฮ้ย ใส่เหล้าจีนเข้าไปเหรอฟองที่เจ้าเหรอเฮ้ย ใส่เหล้าจีนเข้าไปจ้า ต้นหอมโรยนะคะ ฟองที่ช่องเหรอเฮ้ย โอเค จากนั้นก็ปิดฝาอบไว้นะคะ ปิดฝาอบไว้ประมาณสักอ่าหกนาทีนะคะ ขำกอยตายคอยกกยะกกเคยตายคอยหลกฟันจงจอเหยาละ จะโอเคกันล่ะ โอเคเราจะปิดฝาแล้วค่ะ ฝาอบเลยค่ะ โอเคจ้ะครบเวลาแล้วนะคะ เปิดฝาออกมาโอเค ก้าวติ่มละตายกา เต่าสีมันหวานหยีกาวติ่ม เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า โอเค ทานข้าวค่ะ